สบายดีทุกคนเนาะนี่คือบรรยากาศตลาดนัดตอนเช้าเนาะอยู่ที่เมืองจำปาศักดิ์แพร่งจำปาศักดิ์ตลาดนี้ผนจะจัดขึ้นทุกๆตอนเช้าค่อกวันศุกร์นี่มันก็จะมีสาวบ้านเนาะเอาอาหารตก,กินแบบบ้านๆเนาะจะมีผึ้งผักตามฤดูกาลเนาะมาค้าอยู่ที่ตลาดนี้เนาะนอกจากนั้นก็จะมีชินปลาอาหารนิดนึงเองนะคึกคืนเลยเนาะจะมีคน มาค่ายเรืา่ามาซื้อฮัทก,กินเราไปจำาวนไล่เลยเนี่นาจาจะมีส้มผักนะนี่ส้มผักกาดตัดเซบเลยเนาะตัดกาดน้อยนอเยนาะเห็ดนี่เนาะตัดเซบเลยมัดเป็นทุ่งเลยนะเนี่ยทุ่งถ้าได้ค่ายทุ่งหนึ่งห้าพันเนาะตัดเซลนี่นะส้มผักกาดนะกับปิ้งป่าเนี่ยสุดยอดนะทุง 15, ่งหน,นึ่งห้าพันกี๊นะอันนี้เห็ดเนี่ย เอ็ดแห้งแล้วนี่เนะาะมีป่าเนาะในนี้ป่าเนาะป่าธรรมชาติอะน้ำคลองเนาะติวถ้าได้ค่ายนะ่สิบพันเนาะติวบางใหญ่เนาะคๆๆนะ่ายชื้นชืล้เนาะแล้วจะมีพืชผักนี่นะพ,พืชผักจะมีไร่นะน,นะพร้อบพร้อบราบเนาะเอ็ดผักสดๆเลยผักกาด รักเย็นๆนะเนาะเห็นสาวบ้านใส่เสื้อกันหนาวแล้วเนาะมักแต่งนะผักสลัดมักแต่งเนาะโลหนึ่งสิบห้ามันขึ้นนะนี่นะมาจากกาเนี่คยขึนะ้นะนี่คนก็มาเลาะมาเลาะซื้อเนาะคนคนซื้อก็ไล่คนขายก็ไล่เนาะคึ้นๆเลยอันนี้ก็ผักสลัดเนาะ,อ,ะอยู่จุดนี้มันจะค่ายพักเนาะ คือผักนะรากลายสนิทเลอนี่ยก็หอมลาบเนาะหอมลาบส้มผักกาดนะเด่นะสดๆใหม่ๆเลยนะส้มผักกาดนะอันนี้ก็ผักนะ คือผักหลากลายชานเนตด้เนะห็หเนไหมนี่นะอากาศอานี่นะมี่นะค่ายผักเฮ็ดลากลายคนเนะผ่านมาซื้อผักนะสายไมันก็นจะเบื่อกินกินป่าแล้วเนาะสายอยู่ทางใต้นี่มีป่าเนาะป่าแล้ว เกือบกินทุกมือเลยเนาะมีกินทุกมือนะป่าว่าละลายนะอันนี้กับพืชผักนะเพืชขนซื้อผักเนาะไล่อันนี้กับพืชผักนะเพราะว่าเห็นเปลี่ยนดินท่านมาตลอดหลายอันนี้รวนะมเนาะนีคาร์บ้นเซนะ้นคาร์บอน เส้นข้าวปุ้นนะเส้นสดสดใหม่ๆเลยเนี่ยบ้างเส้นชุบชุบใหม่ๆเสๆีบแตรต่ำข้าวปุ<ด>่นตรงนี้นะบรรยากาศนะแถวนี้จะเป็นแถวจุดนองนะและ้วมีทางไหนวะนะทางไหนทางไหนส่วนแากมันจะค่ายเป็นซีนสดนะากาหยาบสานะอันนี้คนกำลังแน่นเลยนะคนมาไลา่นะ ก้ากเย็นพอดีเลยนะนอกจากอาหารกับกินแล้วมันจะมีค่ายเป็นเครื่องใส่เสื้อผ้านะานานนนะดูถังดาเห็นไนกเป็ด น่าจะเกลี่ยข้ากิดสุกก็มีนะนี่มีข้ากิดสุกนะมีข้าวนมเต่าหูฮันฮอนนะนี่แซ่บเลยนะข้าวนมมีไข่หมดนะช่วงนี้เห็นมีไข่หมดแดงนะไข่หมดแดงไข่หมดแดงนะต้มไส้ไก่กล่กองถ้าได้ในไข,ข,ข่กล่องซีกล่องซีฟลันด เออหน้า่าโอ้ยน้ออ่ากาต่คบจะซะสลดาน่างงามงามนะมีสมพักกาดนะลายเลยนะข้านีนะข้า่นนะเส้นขับพุ่น้เป็นเห็ดไม่ไมเลยนี่นะร่เลยนี่เลยมีข้าเทียบ ดี๋นะต้องกินสุกอย่างนี้นะต้องกินสุกมีเตียงมีที่นอนมีลายยางนะนีนะมีเตียงมีชานาดี้มันยังนี้นะโอ้หอมทีิเลสนะอ่อนนอนเนาะแซ่บเลยมีมบนะอันนี้มบมีมกมีน้ำวาดนะเด่นะ าหา้านัดกินนะมีไล่เลยอน,นี้กับอมลาบนะสดใหม่ๆนะเห็ดลาบพร้อมลาบพ้อมลาบใส่ลาบเนละบรรยากาศ มีค่ายล่ายางอยู่เนะาะหารสดาหารสุกก็มีนะนี่นะสาวๆนาก็จะมีอีกสาวบ้านมนาะอยู่เทศบาลเมืองนี่นะก็พากันมาหลอดซื้ออาหารกันกินเนาะอยู่ตอนหน้าน่จะเป็นวัดนะเด็นะมีวัด ขายมะกรวดโอ้โ,อโอหมะกรวดเงามะกรกวดเงาใหม่ๆนะสุกพอดีเลยนะแซบแ่บเลยนะนี่นะให้่ีล่ยๆคนก็ซื้อจะเป็นฤดูกาเนะฤดูฤด,ดูกาลมะกรูดนะ กวยงาวเนาะนี่มันกวยน้ำถ้ามีมันเนาะซองนี่ก็มีมันนะมีเพลอกม,ม <c oughs> อีมันเจือเกินเลยเนาะ นี่กันเลยใาหาาบ้านนานี่นะผักนี่ขะไหมดาหน้เดืนบ้านบ้านเนาะคือผักจากธรรมศาสตรเนาะนคือเอเลยนะนี่ คลิปพ,พักคลิปพ,พักมากแต่งค่ายดีเลยมีบอลไปก่อน,นน้านะเนาะชาวบ้านอยู่ทางใต้นี่เป็นป่าเนานะส่วนแรกมันมุสู้กินมาได้ป่าเนาะกินทุกมือแล้วนะมีป่ามาไลายเนาะทางใต้นะแรงป่าเลย เออนะไเนาะการทาค่ายน,นะ,ะกับมาคืดนๆนะตอนนี้นะการทาค่ายอยู่เแคสโนาะร์บอร์ดเนาะ มีไายนะมีปลามีปลามีกบมีเทียดฮะยันนี่มีเพีง ถ่ายเพลงนะต้องกินซุปก็มีบนะทัถ่านขวก็ซื้อแบบนี้ไปกินนะเดี๋ยวนะตับเงี้ยตับไก่ตับไก,ตบไก่ตูดไกนะ่เนาะ ป่าตรงนี้นะนี่ป่าสดๆใหม่ๆป่าอะรเด็ดนี่หงเก็ดสุกเก็ดสุกก็มีเนาะมีปิ้งมีนั่งมาเลาะวันนี้เวลาก๋วซื้อเก็ดสุกอะไรเนาะป้านี่ขนมป้าเนาะป้าดาแซ่บเลยดีนะ นมปลาห่านบ้านนาเนาะกะแซบเลยเนี่ยนะเข้ามาทางไหนนี่ก็จะคายเป็นซินสดนะนี่นะซินงวเนาะสดสด,สดใหม่ๆเลยเฮดลาเพ็บก้อยเฮดจุอ่ะอยจุเนาะก็ะแซบกันนี่นะสดๆใหม่ๆนะ <c oughs> อ่าเนี่ยนะคนกา แห่งกันมาซื้อนะ่าไปจั่มดอกร้ายนะซิ้นสดๆใหม่ๆนะซิ้นหัวซินงมโอมีล้ายนวนี่นะสดๆเลยอืสามารถมาซื้อไปสต็อกไว้นะนี่นะสดๆเลยการจะคายทุกๆวันสุกตอนเช้านะเป็นตลาดสด สินใหม่ๆเลยมาใหม่ๆอ,อันนี้สุดลาบนะเป็ดลาบเห็ดลาบเป็ดกอยเนาะสวยจุนี่แซ่บเลยเนี่ยน <ๆ S 1> ี่กระายเดี่ยสดๆเลยขายเป็ดผัก พักต,ตามฤดูกาลนะนกจากอาหารกัดกินแล้วก็มีค่าวเครื่องทั่วไปนะเครื่องใส่เสื้อผ้าอื่นอนี่นะ บรร <c oughs> ยากาศซื้อค่ายไหนมืนนอน่อนี้นะก็ทว่าคึกคืนเลยเนะ

ก็มคายดีเลยนาะมีขน <c oughs> มแดงเนาะเ้าของคนเดเลอยกินซุปเหรอ เส abei, ้นร้อยเส้นเมย์วะเนาะมีลายเลยเนาะตัวดีอย่างนี้หนึ่งเครื่องหนึ <h ane> <h ane <h ane> <h ane ่งหมั่นเนาะหมั่นวนี่นะมัเนอ๋ออันนี้เป็นหมั่นเนาะแต่แซ่ยนี่อมันแซ่มันแซ่มัดแซ่มเนาะ

สดดใหม่ๆเลยแีกเนาอแก้วนะสุมาตรล้านนี่ก็จะตั้งอยู่จุดใจกลางตัวเมืองเลยนะเอาไปนี่ก็จะเป็นแขมแล้แขมไม่นำคล้องจากนี้ไปที่วั ผู้เนาะประมาณเจ็กิโลประมาณนี้นะเมืองนี้ก็จะตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งคลองแม่น้ำคลองนะกลงกลังข้ามกับนครปักเสะเรานี <ง elim> ผักสาวบ้านกน็จะผ่ากันมาออกตลาดเนาะแต่เศร้าๆตลาดนี้จะเป็นตลาดสัวนขาวนะเน่อยมันก็นจะเปิดแต่เศร้าแล้วก็ ประมาณแปดเก้าโมงนี่แต่ว่าน่าจะเลิกหมดแล้วนะถ้าเห็นอยากเห็นบรรยาก,กาศไปเนาะต้องตื่นแต่เช้านะมาแต่ประมาณหกโมงโมงฝนจะไล่เนาะประมาณหกโมงหกโมงฮะเจ็ดโมงฝนไลน่ จากนักครจะไปสร้างดอก้ามขั้วนำคลองมาฝั่งนี้นะับประมาณ30กิโลประมาณนี้นะ สว่วนเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองเมืองเก่าของแคร่งจับบาซากนะบรรยากาศนี้คึกคืนนะสุดยอดเลยถ้าอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้เรานะวิธีชีวิตสาวบานนะก็นสามารถมาได้นะ เป็นจะเปิดทุกๆวันศุกร์เท่านั้นเนาะ นีนสถาบานก็ทันย่อยกลับบ้านแล้วนะเสียหา้านกินเร,เ,รเรียบแล้วๆแ,แล้วก็พากันกลับบ้านเนาะแต่งอยู่ขักวเกณะบมาเน้นหลักจารนัดกับใบเบี้ยไปกานะนี่สเส้นเสงแดดกันดีกว่าออกเรือบอสมาเนาะช่วงนี้ก็จะมีแสงแดดออกแต่เศร้าเลยนะ ก็โอเคนะไปส่การชักข้อละ,อะคลิปนี้เนี่ยไว้เพียงแต่ท่านี้กอลกาข้อขอบใจเนาะทุกทุกท่าทุกคนนะที่เข้ามาเบิรงหมดโซลและติดตามมาตตอดเนาะแล้วเจอกันมาในคลิปต่อไปสบายดี